สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องยายเพ็ญตลาดนัดนะคะ วันนี้ก็หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจอฝนพอดีเลยเห็นไหมฝนตกค่ะพอดีที่ตกบ่ค่อยแรงแต่ลมแรงมากเลยแต่ตกหลายกว่านี้เสียหายหมดเลย อ่าสองสาวมาแล้วนะคะสองสาว
เป็นหยังเมีย ว่ากันมาได้ใส่ล่ะ
สองสาวมาแต่บ้านป้าแหม่ม อันนี้ อันนี้ เพื่อนซีนะคะ เพื่อนซีชื่อยายเพนเหมือนกัน
โอ้ ยไม่อยากหวังแม่เว้ย
หันกล้องเขามากล้องชื่อยายเพนเหมือนกันคนคนชื่อเพนนี่
บ่ได้
คนชื่อเพนอารมณ์ดีทุกคนเด้พี่น้องเนี่ย เห็นว่าค่ะนี่หัวเราะบ่หยุดเลยนี่
มันสิโทรไปหอดใส่ว่าบัดเนี่ย เตี้ย
เนี่ย
ไปตัวแล้วเตี้ย
เนี่ยเนี่ยคนชื่อคนชื่อเพนนี่ใจดีคือกันค่ะนี่เป็นเพื่อนซีเกิดพศเดียวกัน
อืม ไม่เป็นผู้ให้ไปหอดทิพย์ใดแล้ว
เกิดพศเดียวกัน อายุเท่ากันบ้านตรงข้ามกัน ใจดี บ่มียามซีเรียสมีแต่ยามหัวเราะ
โอ
เนี่ยพี่น้อง
้เมื่อยละแล้วเฟซมือ
อืม
หวังเขา
คลิปนี้ ก็จะไปทำกับข้าวเย็นแล้วค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
อยากกันแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเอาไว้เพื่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไปสวัสดีค่ะพนักงานนะบ๊ายบายไปแล้วใส่พวกนั้นจ้ะ